สบายดีพี่น้องมาเด้อ
กะหน้ามากินข้าวเพลพี่น้อง ข้าวเที่ยง
อยู่นากระต้มเป็ด ลาบอบเป็ด เอาละมากินเนื้อกัน กับเนาะลูกสาวเลย
เอาหมักถั่วให้ก่อน ว้าตัวโผล่มันเห็ดขาอะไรเนาะ คือแบบเปียกเป๊ะๆนะ หมักถั่วก็มีได้นั่งบนเอาใส่ถุงไปได้ไหม
โอ้ยบ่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 
ตายเลยเนาะ
อันวันหมูมาให้เลย
เป็นยังน้ำมันหมูบ่
เออแม่นยังกูของแข็งของคากู
มาคอยสั่งมาติดมือเขาเหนียวหมดแล้ว
ถั่ว ล่างแล้ว
ใช่บ่
บ่ได้ข่อยมานั่งเบิ่งจะกินข้าวซื่อๆสบายดี FC ทุกคน ลาบซีนพี่น้อง ขัวสุกแล้วมันก็เลยเลือดอยู่ในกล่องมันคือดำๆนะ นี่มานั่งนี้นี่ไข่ต้ม นี่ตับ เดี๋ยวอันนะ เสร็จโตน้องเมฆก่อนพี่น้องนึ่งเครื่องให้ลูกก่อน เบิ่ง อันนั้นก่อนอ๋อคือนอนหน่อยเงานั่นบอกลูกเขาก็เป็นอย่างนี้
ไม่เอาพี่ ไปดีปลาลุง
สวัสดีจ้าปะลุง
เป็นอะไรลูกคือเงาเงา
เมื่อยเลยเป็นอะไรเล่นเมื่อย
นางลุงอันเป็นยักษ์กูไปนั่งมองทางแม่กูจังเห็นหน้าเจ้า
พี่มานั่งพี่
เออนั่งนั่งอะไรวะ
ลูกมันไปเบียกว่าตอนไปโรงเรียน
บ่บ่ไป
เนี่ยของแซ่บอ่ะ มัน แต่ตอนยังน้อยก็บ่มักพี่น้อง ผักกระเดา แก่โตมาแบบ แซ่บ
ลุกขึ้น
แต่ยังน้อยบ่แตะเลยแหละ แม่มาใส่ ลาบปูลาบปลาเนาะ กินกับ พอโตมาผัดหวานแซ่บผัก
หวานซะบ่ มันคือมืดๆนอนเป็นอะไรวะอ่ะ แจ้งแล้วบ่ โอ้ย กล่องข่อยมันบ่ค่อยอันไหนปานใด
มันแบบไวเฮาเนาะ
กินแล้วนะบ่ต้องเอามาข่อยอิ่มแล้ว
แก่โตไปแล้ว
เจ้าบ่ใส่น้ำซีอิ๊วกินโลด
อยากของขมของคาว
ทุบอันนี้เราใส่น้ำซีอิ๊วใส่จับจับจับจำกิน เอา คือแบบเบ็ดแบบคือคนแบบ เบิดอะไรตายอยากหั้นนะลูก เฮ็ดแบบหน้าตามีชีวิตชีวาเนี่ยหั้นนะให้ FC แบบว่า เป็นตาอยากเบิ่งเลยหั้นนะลูก อันนี้แบบ คือเบิดคือคนสิ้นหวังนี่แกะไข่ก็คือคนสิเบิดโลกลาโลกนี่แหละ
หอยจังใด
จัก เบื่อ เบื่ออยู่คือเฮ็ดแนวนั้น
เมาแดดบ่
มันสิสิ้นไปได้เจ้าเฮ็ดแนวนี้ได้ สิ้นกับการใช้ชีวิตไปนั่นน่ะ
สิให้เราเฮ็ดจั่งใด
แกะเฮ็ดคันคามัดคาแมนน่ะว่า
ก็เป็น
เตื้องเตื้อง ใส่กระน้ำซีอิ๊วแล้วว่าลูกกินกัดกินน้ำมันสิแซ่บบ่ กินได้อยู่ แล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่มัก
มันคือจะออกเลี่ยนๆเลยมัน
เป็นหยังเรียน มันเป็นอะไร
มันออกมือเมือกคือผักปังนะ เป็นอยากเสียหรือเปล่า
เออดอกมัน
โอ้
ข้าวต้มเด้
ย
ของข่อยซื้อแต่มื้ออะไรเขาตู้เย็นบ่ได้ตากแดด บ่ได้เอาออกมาตากแดดเนาะ
มันออกมือเมือกคือผักปัง
มึงขอไปล้างก่อนจ้ะ ไปล้างเมื่อออกเนาะ
รู้สึกว่ากินหลายกว่าเก่าเลย
โอ้ยบ่เห็นลูกชายข่อยอ่ะ บ่เห็นเพิ่นนำ มันบ่อยากแจ้งเลยเนาะพังนี่เนาะง่ายก่อน <laughs> เออ
มาพี่ลุง
ง่ายลูกง่าย มันมืดเว้ย เอออันนี้ไข่แน่พังนี่
เอา เอา
เออได้แล้ววันนี้ แจ้งแล้ว เออโอ้ย หันผู้จับกล้องเลย นั่งพื้นแล้วคันใส่กระโตกไว้นี่เลยนะต้องนั่งพื้นโลด ย่าและลุงอิ่มแล้ว
อย่าแล้ว
โอ้ยคืออิ่มเลย เบิ้งกินไข่ค่ะ กินได้จะกินอะไร ลูกก็ได้ กินเขาเห็นนี่ บดปันนี้ก็สิแช่ให้ไก่แล้วปัน
ต้องกินทั้งแหลมมั้ง หมักแตงจับหนา
พอเห็ดข้างมาอวบบ่เป็นเฮ้ย เอาไม้กันนะ
ตะหน่างเหรอ เออเดี๋ยว
พอเอามีแต่เอาไม้ไปกาดไว้มันขึ้นข้อไก่แล้ว
สบายแต่สัตว์เนาะพี่น้องเนาะ แบบแมวอะ
มันขึ้นคอกไก่มันเป็นหมาก็ ปีนขึ้นคันไดไปแล้ว
เห็นสัตว์และอิสาว่ะ มันสบายมันบ่ดิ้นรนคือคน <laughs> คนบ่จักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะพี่น้อง
มีคนหาให้กินเนาะ
มันละนอนสบาย
หิวกะคนหาให้มันกิน ข่อยก็อยากเป็นแมวเด้
งั้นไปนอนเว้นเนาะ นอนไม่จะกิน
เว้าว่า เป็นสัตว์บ่ดีเนาะ เป็นคนนี่บ่ดีข่อยว่า เป็นแมวนี่จะเป็นว่ามันดีถือไปเป็นแมวคนรวยแฮงกะติ ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลย แมวคนถูกก็ยังบ่ได้เฮ็ดหยังหาเบิ่งนะก่อนน่ะ หิวแล้วก็ไปกินอาหารกินแล้วก็มาหยอกกันเล่นกัน
แมวมันอิสระได มันอยากไปไสมันได้ไปนะทำหน้าเหือน กำแพงสูงๆสามารถว่า ปีนความไปคนหนึ่ง
หมาเนาะบ่อิสระปานใด
หมานี่อิสระต่อแมว แต่เคยเบิ่งในคลิปแมวนะเออ
แต่มันก็สบายว่าซั่นซะ
อืม
อยากกินข้าวก็คนหาให้มันกิน อยากกินน้ำก็คนหาให้มันกิน
อืม
บ่คืออันถืกไปอยู่มาจรจัดเนาะ
อืม
หาไปหาคุยกินในถังขยะ
นั่น
คือกันกับคนจรจัดนั่นแหละแบบนั้นแหละ
คนเร่ร่อน
คนเร่ร่อนกับหมาเร่ร่อน อันนี้มีเจ้าของแล้วก็อิ่มไป บุญไป บ่หิว เนาะแม่ อันนี้เด้เร่ร่อนอยู่บ่อันนี้นะหึ อันนี้ได้สามาเร่ร่อนอยู่บ่อันนี้หึ หึ ว้า ตัวแก้มหอมดี หอมแน่ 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 โอ้ย หอมแน่ หอมแน่ หอมอีก หอมอีก ว้าย ตัวนี้หอมอีหลีอันนี้ ตัวหอมอีหลีอันนี้ เบิ่งท้องฮะ ปุ้งอยู่บ่ โอ้ย มื้อนี้บ่ปุ้งปานใด ต้องกินใส่อีก เนาะ ต้องกินใส่อีก ท้องบ่ทันปุ้งอันนี้ ท้องมันยังบ่ทันปุ้ง ต้องกินใส่หลายๆ เด้อ กินใส่อีก เอาเข้า ยัดเข้า เอา นั่นน่ะ อย่าบีบลิ้นก็เสียดาย เอาไว้คลุกให้แมวกินก็ได้ อย่าลิ้นยังว่าเลย บอกอย่าลิ้นนะ กินผักเนี่ย เอา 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 กิน กิน กินผัก มาถูปลาลุงดู ถูจ้า ถูครับ ไปสิ สบายดี สบายดีป้าลุงเด้อ สบายดีป้าลุงเด้อ ที่เข้ามารับชมเมฆเด้อ ทู ทู <laughs> ทู คนเอียงทูบ่เป็น โอ้ย ทู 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 บ่ถืกปากแล้วลูกข้อย กินไข่แต่ไข่ขาว เขาลิบเขาเฮือนล่ะ จักนางสิกินหยังเนาะ เออ ลืมบอกเรามีข้าวหุง หุงข้าวอยู่ ข้าวหุงก็มี อันนี้เจ้ากินอิ่มแล้วก็สิแช่ให้ไก่ เอาให้ไก่กิน
อืม
แขนบักใหญ่ๆเนาะ ฝ่ามือเด้บักใหญ่ๆเนาะ ตบข่อยนี่ปิ้นเลยพี่น้องเอ้ย ฝ่ามืออรหันต์คันตบข่อยนี่ ขนาดอยู่ข่อยก็ยังถอยจากๆเลย โพดเอาเดียโลน อยู่ซื่อๆได้ ตบเพิ่นตีลิ้นน่ะนะ ตีข่อยแปะซำนี่นะ เฮาสิซำนี้แล้วสิเจ็บตายจัง เพิ่นโป๊ะเบิดแฮงโลด
เจ้าเห็นนักมวย
จนมึน
ตบกันบ่เฮ้ย บ่ต่างนะ
มันค่อยเพิ่นน่ะแหละ เฮาเจ็บขาจนแดง
เดี๋ยวเขาสิเล่าให้เจ้าเบิ่งฟังก่อน นักมวยตัวเขาตบกัน
แขนก็บักใหญ่
ๆ เขาตบกันเป็นกีฬานะพี่น้อง
โอ้ย
เฮ็ดเวียกหนักเป็นไงอะ
ผมก็ดียังจบเจือนี่ จักอีหยัง โอ้โห
เจ้ามักข้อยว่าข้อยสิแห้งแล้ว นี่เหรอ
เออ กินแล้วนะ กินโลด
พอแล้ว
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วพี่น้อง ไปก่อน อิ่มแล้ว